ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม INDY TRG หรือ Indy Therock Gamer อีกครั้งนะอ่าตามสัญญาเลยวันนี้เราจะมา เปิด สุ่มดีสุ่ม สุ่มชุดเพลิงทมิฬตัวนี้นะฮะ ที่ผมบอกว่าผมจะสุ่มคลิปนี้จากคลิปที่แล้วเนาะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเราก็ ไปหาดูได้นะฮะ ไม่รู้ว่าทำตัวไอยังไง เดี๋ยวถ้าจำได้เดี๋ยวทำตัวไอให้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปว่าเรามาดูก่อนว่าตัวเนี้ย มันมีอะไรบ้าง ส่วนที่เราเห็นชัดๆแล้วก็จะมีเสื้อนะครับ แล้วก็กางเกง รองเท้า หน้ากาก หน้ากากสวยนะ แล้วก็ทรงผม ทรงผมใครคิดยังไงไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าแบบมันเหมือนเอาหัวขาวไปติดเขาควายเงี้ย เฮ้ยเพจ Facebook Superkaishop สาขาสอง อ้าว แล้วสาขาแรกไปไหนอ่ะ อ๋อ สาขาแรกเขาบินไปแล้วครับ ผู้ติดตาม หนึ่งจุดห้า แสน ไม่รู้ว่าบินเพราะอะไรเหมือนกันเราก็ไม่ทราบ เอ่อวันนี้เราจะมาแนะนำเพจดีๆ ในการซื้อขายรหัสเกม Free Fire อาร์ วี ฮะ เราสามารถไปทักไปขายรหัสกับเขาได้ เพราะกำลังขาดแคลนรหัสอย่าง เอ่อมากหลายโขอยู่พอสมควรนะฮะ <laughs> ก็แบบว่าใครที่อยากซื้อรหัส Free Fire นี่เลยรหัสเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท สนใจก็ทักกันไปได้ครับทุกคนนะ ถ้างั้นสำหรับใครที่สนใจเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook เขาไว้ให้นะฮะ ก็สามารถทักกันไปได้เลยและระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงตอนนี้ต้องมีผู้ติดตาม สามหมื่น คนขึ้นไปนะครับ เพจปลอมไม่รู้ไม่เกี่ยวโดนเกรียนอย่ามาหาโทษเพจนะครับ ไม่เกี่ยว
ใครจะไปยกมือขึ้น
เล่นเล่นพูดซะไม่น่าซื้อเลย <laughs> นี่นักคาตานะผมเฉยๆนะ ใครชอบก็แล้วแต่เลย แล้วก็เสื้อชุดนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานาฬิกาเราสุ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห ทุกคนเห็นความเกลือไหมผมว่ามันก็ เอาเลือกอยู่นะเนี่ย อืม อันนี้คือเราสุ่มทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะฮะ ดูว่า สิบเอ็ด ครั้งแรกได้อะไรบ้าง เราต้องใช้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โทเค็นนะครับ นะเราต่อเลย ยังไงวันนี้ผมเตรียมงบมาเยอะอยู่แล้ว ผมดองเพชรไว้เยอะนะทุกคน รับเพชรวันละร้อยยี่สิบเพชรอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยว ว่างๆผมจะมาสอนทริคการเก็บเพชรง่ายๆนะฮะ แต่ว่าเราต้องมีความอดทนนิดนึงนะ แบบว่าความอดทนในการเก็บ เพชรโดยที่ไม่ใช้อ่ะ คือเราต้องฝึกตนเองว่า เออ อันนี้มันไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะ ถ้าเราไม่อยากได้จริงๆ แต่ถ้าอยากได้หมดเลยก็ตัวใครตัวมัน ปึ๊บปึ๊บ ตะกี้มันให้แบนเนอร์มาหรือเปล่า ผมได้แบนเนอร์มาเฉยเลย โอเค ถ้าเป็นไม่ได้เอา โปรไฟล์มาด้วยก็ได้นะ ชึบ ปล่อยมันสุ่มไปเรื่อยทุกคน เพราะว่าคาตานะผมไม่ได้หวังแล้ว ผมหวังแค่ชุด ผมมาลองให้ดูเฉยๆว่า ถ้าผมซื้อเนี่ยมันจะหมดไปทั้งหมดกี่เพชร ตอนแรกผมมีอยู่ เก้าพัน เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวผมไปย้อนดูไฟล์แล้วผมคำนวณเล่นๆดูว่า ถ้าเราซูมแบบคนไม่มีดวงเนี่ย แบบคนแบบคนเติมเนี่ย เสียเท่าไหร่ แต่เอาตรงๆคิดว่าไม่น่าจะเลยประมาณ สามพัน เพชรหรอก มันก็จะ สองพัน กว่าๆแหละ ตัวของชุดเนี้ย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ปล่อยมันสุ่มไปเรื่อยทุกคน ปึ๊บ หนึ่งร้อยเจ็ดแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้ามีไอตัวของนาฬิกาแจ้งเตือนขึ้นมาไม่ต้องแปลกใจนะครับ พอดีว่า ผมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้จะไปมอ <laughs> อันนี้ผมอัดก่อนจะไปมอนะเดี๋ยว ยังไงก็จะน่าจะต้องนั่งตัดตอนเรียนอยู่แหละ ตอนที่จานเขาปล่อยว่างสิบนาที หรือจานที่ตอนที่จานเขาปล่อย ปล่อยให้ทำอะไรตามฟรีสไตล์อะไรเงี้ย ถ้าทำงานเสร็จเร็วก็นั่งตัดคลิปประมาณนั้นก็ชอบทำแบบนี้อยู่แล้ว ชึบ โหมันเกลืออยู่นะเนี่ยอันเนี้ย ปล่อยสุ่มไปเรื่อยๆทุกคน ผมจะไม่รีบสุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปไม่ครบสิบนาที <laughs> เอาเป็นว่าเราจะดูไปเรื่อยๆครับว่าเราจะดวงดีสักตะสักรอบไหม ปึ๊บ แต่ก็โอเคนะได้แบนเนอร์มาละ แบนเนอร์ถือว่าสวยอยู่นะทุกคน แต่ตอนนี้ผมใช้แบนเนอร์เป็นแบนเนอร์กดไลค์ โอเค ปล่อยไปเรื่อยๆทุกคน รอบนี้ก็สุ่มได้เยอะอยู่นะ เพราะตะกี้มันขึ้นสี่กับห้ามา เออ สี่ สี่ ห้า เออ สุ่มไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าละ เราต้องการเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ อย่าเพิ่งเชิญมา ชึบ ปล่อยสุ่มไปเรื่อยๆทุกคนแบบ เราจะไม่รีบเนาะ เราปล่อยมันสุ่มไปเลย ก็เกลือๆอยู่ประมาณนี้ทุกคน มันก็เค็มพอสมควร ตัวของเพชรผมจะไม่รีบใช้เยอะหรอก ผมก็จะใช้แค่แบบ เอาชุดนี้กับ สิขั้นสูง ส่วนที่เหลือเราขอลองเก็บไว้ก่อน ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำคลิปแล้วมาซื้อให้ดู แหม ใช้คำรวยเลยซื้อให้ดู เราเป็นสุลต่านท่านหนึ่ง <laughs> ก็บ้าแล้ว ทุกวันนี้ตังก็ล่อยหล่อแล้วฮะ ถึงแม้คนในแคนจะเรียกว่าเสี่ยอินดี้ก็เถอะ ไม่ ไม่เราไม่ใช่เสี่ย เสียบ้าเสียบออะไรกลับมาเรียนแล้ว ถ้าฝึกงานอีกเรื่องหนึ่ง ฝึกงานมีตังค์แน่นอน เติมเกมยับ แต่ทุกวันนี้ก็เอาตังค์ไปลงกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกมนะ อ้าวแบนเนอร์ซ้ำเอาโปรไฟล์มาก็ได้นะพี่ พี่จะแบนเนอร์ซ้ำอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมไม่ได้หวังคาตานะอยู่แล้วนะฮะ คาตานะจะออกไม่ออกก็ช่างมันเลย เราจะสุ่มไปแบบนี้แหละ ได้ชุดคือเราจะหยุดสุ่มเลย คือไอการเล่นไอตัวเนี้ยง่ายๆเลย คือเราเล็งเล็งแค่อย่างเดียว อย่างที่เราคิดว่าแพงที่สุดก่อน แล้วค่อยเอาอันที่แบบมันถูกสุดๆ แต่ถ้าเราเอาแพงที่สุดเราอย่าเพิ่งรีบแลกนะครับ เดี๋ยวมันจะไปสุ่มได้อันที่แพงที่สุด ตอนทีหลังเราจะเสียดาย ผมเป็นบ่อย อ่าโอเคโปรไฟล์มาแล้ว คิดว่ารอบนี้น่าจะครบนะครับ เพราะว่าเราขาดแค่สิบสอง เออ ครบละ ครบแหละนะ น่าจะครบแหละ ใช่ไหม ครบ ไม่จะไม่ครบเรา เนี่ยครบแล้วครบแล้วครบแล้ว โอ้โห รอบสุดท้ายให้มาเยอะเลยนะ บวกมาสิบเก้าเลย โอเค ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ เอ่ย สองหกห้าเหรอ หืม ใช่เหรอ อ่า นั่นงั้นอันนี้รอบสุดท้ายนะทุกคน สรุปผมหมดไปประมาณ สองพัน กว่าเพชรเนาะ ก็ไม่ถึง สามพัน เพชรแหละ ราวๆเนี่ยของชุดพวกเนี้ยแหละ เดี๋ยวก็กดข้ามไปเลย มีพอดีเป๊ะเลยเหรอ มันแปลกๆนะ เหมือนโทเค็นมันบั๊กหรือเปล่า ช่างมันเดี๋ยวผมแลกชุดก่อน ฟึบ ตัวของชุดก็ราวๆเนี่ย ทรงผม Dark Flame เดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้ดูก็ได้ แต่งตัว แต่งตัว อ้อ ใช้สกายเลอร์ตัวผู้ชายอยู่แล้ว นี่ทรงผมเราเห็นชัดๆก็จะประมาณนี้ ถ้าใส่กับหน้ากากไฟก็สวยอยู่นะ นี่หน้ากากนี้ก็ได้อยู่นะ หน้ากากนี้เดี๋ยวต้องรอตอนแบบนี้ <laughs> ผมชอบอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยหน้ากากนี้ก็โอเคนะครับ เออ ผม ผมใส่กับหน้ากากนี้เนอะ หน้ากากแรมเพจสองพันยี่สิบสาม แง่ ปึ๊บ ตัวของชุดนี้เราสามารถใส่ยังไงได้บ้างเอ่ย อันนี้ปิดๆอย่างนี้นะครับ งั้นผมเอาไปใส่กับเสื้อซีซั่นสอง ก็ได้อยู่นะ ก็โออยู่ก็โออยู่ โอเค ตัวของหน้ากากปิดทิ้งไปครับ โอเค ต่อไปเรามาดูส่วนของเสื้อก่อน เสื้อ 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 ไม่เจอเราขอทำอย่างนี้นะฮะ เสื้อ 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 ปึ๊บ ตัวของเสื้อ เสื้อสวยนะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ เสื้อมันจะใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ นี่ แต่ว่าชุดพวกเนี้ยผมแนะนำนะว่าถ้าเราชอบแบบบางๆ ก็ใส่ตัวผู้หญิงเลย แต่ถ้าแบบเราชอบแบบตัวแบบดูแข็งแรงแข็งแรงบึกบึน ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์เจเนเรชันใหม่ <laughs> แล้วก็เอานี่เลยเนี่ย ของตัวผู้ชายมันจะดูแบบสมส่วนหน่อย กดผิด โอเค ปึ๊บ ต่อไปเรามาดูกางเกงฮะทุกคน กางเกง กางเกง กางเกงอยู่ไหน นี่กางเกง ฟึบ เดี๋ยวผมเอานี่ กางเกง เหมือนมันจะเป็นกางเกงแล้วมีเข็มขัดสองเส้นหรือเปล่า ใช่ ถามว่าสวยไหมก็โอเคอยู่นะ เราเอาไปใส่กับเสื้อที่มันเข้าแมทได้ไหม เสื้อนี้ไม่รู้แมทหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้มันแมทหรือเปล่า อันนี้ได้อยู่มั้ง ดีไซน์เราเฮ้ยเฮ้ย ใส่กับอันที่มันเป็นแบบเป็นกล้ามดีกว่านะตัวกางเกงเนี่ย เราจะได้โชว์ส่วนของตรงเนี้ย ตรงนั่นน่ะ เออ ชึบ ไปเรื่อยๆนะฮะทุกคน ไหนดูซิ เอาไปนว่าเดี๋ยว แล้วแต่การแต่งตัวใครของใครของมันเลยเนาะ ผมก็จะแต่งแบบขัดใจชาวบ้านชาวช่องนิดนึง ราวๆนี้ฮะ <laughs> กางเกง รองเท้าเราต้องพูดถึงไหม เพราะว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ รองเท้ามันดูใหญ่ด้วยซ้ำ เดี๋ยวหากางเกงพวกขาสั้นใส่ก่อน เนี่ยรองเท้า รองเท้าเป็นยังไงทุกคน เนี่ยเป็นประมาณเนี้ย เออ มันก็ไม่ค่อยหวือหวาอะไรมาก เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวตามสไตล์ตนเองก่อนนะฮะ โอเค ก็จะได้ราวๆนี้เนาะทุกคน มันก็จะดูขัดใจนิดนึงนะ <laughs> มันจะดูขัดใจนิดนึงนะ ก็ราวๆเนี่ยการแต่งตัวที่ผมชอบใส่ แต่ถ้าใครชอบการแต่งตัวยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับผม เผื่อวันบางวันบางคลิปผมไปเล่น ผมจะลองใส่ตามที่ท่านผู้ชมบอกดูก็ได้ งั้นคลิปนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะคือมันโบเบสโบโกเก๋ <laughs> เอาไงดี ปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ งั้นคลิปนี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ เรามีอะไรที่ขัดใจอะไรกันเรามาปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำให้ช่องเราเดินหน้าก้าวไป อุ้ย ทำไม ขอเทคสอง เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ คลิปนี้เราก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบ หรือใครที่กอคลิปก็ขอบคุณที่อุตส่าห์กดเข้ามาดูคลิปผมมาดูผมภาพนะครับ <laughs> งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามารับชมนะ โอเค บ๊ายบายครับ อย่าลืมร้าน Superkaishop ด้วยนะฮะ แอดมินก็ใจดีครับ ใจดี ใจดีอยู่ ใจดีอยู่ เห็นแจกรหัสอยู่ ฟู้